ปังไม่ไหว ก็สวย
ทีวีแล้วอะ
เออ
ตอนนี้เหมือนไอติมเลย
บาร์บี้
เก้าสี่ห้า
โอ้ยตายแล้ว ปังไม่ไหวโอ้คนลุก
เอาว่า
โอ้ยตายแล้ว
ห้าตัว
ปังไม่ไหวตายแล้วคนลุกไปสัส
อันที่สอง ที่ห้าที่สอง แค่นี้ สองสองห้า สีเหลืองไหม เอาว่า สีเหลืองมา แข็ง แข็ง มีน้ำเหลือง สองตัวสองตัวห้าตัว
เชี่ย ก็สวยได้ลุคนี้ได้
สองตัวสองตัว
ชุดเทาชุดเทา ชุดเทาคือได้มาก
สีหมดใช่ไหมน่ะใส่สีไม่เพิ่มใช่ปะ สีออส
เชี่ย
โอเคไหม
เชี่ย อันนี้ดี อย่างหล่ออะ
ตัวแรกสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย
สองร้อยหกสิบ อันแรกสองร้อยห้าสิบอันที่สองสองร้อยหกสิบคนละสองตัว
อื้อหือ คุณพระคลีโอพัตราเลยอะ
โอ้ย
อันแรกสองร้อยห้าสิบอันที่สองสองร้อยหกสิบ
ต้องไปถ่าย เอ ที วีแล้วอะ
เออ ต้องมาหรอปะ เอ ที วี
เนี่ย
แม่ชุดแดงเมื่อกี้ที่บอกว่าร้อนอะ เออหวานก็มาว่ะ
ตอนนี้เหมือนไอติมเลย
บาร์บี้
ตอนนี้เหมือนไอติม
โอ้ย อี
โอ้โห
เออเอาดิ
โอ้
ห้าตัวห้าร้อยเก้าสิบสี่บาท Lisa, Lalisa, Lalisa. Say Lalisa, love me, Lalisa, love me. Call me Lalisa, love me, Lalisa, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고.
โอ้ยผมยาวสวยมาก
โอ้ยไม่ไหว
ของพี่ไก่เลยนะคะ
L A L A
สองตัวแรก
เชี่ย ฟังไม่ไหว
สุด
L A นะ
ไอ้เหี้ย